สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาย่างเล่นเนาะจ้ะเนาะ พามาย่างเล่น มาเบิ่งเห็ดแม่ไก่อีกจ้า เห็ดแม่ไก่ มันเริ่มสิเฒ่าแล้วมั้ง เริ่มสิแก่แล้ว แต่นี่บ่ได้เก็บไปกินเนาะจ้ะเนาะ งาม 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 กองามๆ เลยพี่น้อง กอยังงามเลย กอยังงามเลยจ้ะ มีหลายกอ มีหลายกอ หนามแบล็คเบอร์รี่ หนามแบล็คเบอร์รี่ งามๆ จ้ะ แต่ว่าบ่ได้เก็บไปกินเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามีเห็ด เห็ดผึ้งหวานอยู่ เห็ดนี่เลยบ่เก็บ ยังงามเลย มีหลายกอ มีหลายกอ มีแต่งามๆ ยังงามเลย นี่ก็งาม มันอยู่ไอ้ต้นแบล็คเบอร์รี่ หนาม มันมีหนาม นี่ อ้อมตอไม้อยู่จ้ะ อ้อมต้นไม้อยู่ นู่น แล้วก็ไต่ๆ นู่น แล้วก็มีอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่ ดอกเริ่มเทิ่มเลย นู่นน่ะ เต็มเลย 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 นู่นข้างในก็มีจ้ะ ข้างใน มีเต็มเลยจ้ะ เต็มเลย กำลัง ข้างในก็มี แต่ว่าบ่ได้เก็บไปกิน ยังบ่เคยกินนำแหละ แต่หมู่เพิ่นก็บอกว่ากินได้แซ่บ เห็ดแม่ไก่ แต่นี่ก็ยังทันได้กล้าลอง